สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
เองนะคะ คันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max ปี 06 ค่ะ ราคา 139,000 บาทค่ะ รถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี ประหยัดค่ะ รถสภาพยังดีอยู่นะคะ สามารถขับขี่ประกอบอาชีพกันได้สบายนะคะ จะไปค้าขายวิ่งของข้ามต่างจังหวัดก็สามารถเดินทางกันไปได้ค่ะ รถบ้านเจ้าของขายเองนะคะ เครื่องดีคัสซีสวย แอร์เย็น ยางดีค่ะ สีสันดูดี ภาษีไม่ขาด กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ 270,000 โลโดยประมาณค่ะ 139,000 บาท รถอยู่ในจังหวัดสระแก้ว สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม คุยเจรจากับเจ้าของรถนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลย แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายพร้อมรายละเอียดต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยนะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ